ลบไปหมดแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการ SMP TV ครับ
ขายบัว
เรามาพบกับวง SMP Band ครับสมาชิกคนแรกครับมือกีตาร์พี่แบงค์ครับ ขอสัมภาษณ์นะครับว่าเกี่ยวกับวง SMP ครับเป็นไงในสายตาคุณบ้างครับ
อ๋อ วงตัวเอง ถามว่าดีครับ ถือว่าดี พอ
อ๋อนี่คือ คำพูดในใจของสมาชิกคนที่สองครับพี่ก้ามือเบสครับ ขอความในใจ หน่อยครับว่าวง SMP ของเราเป็นยังไงบ้างครับ
พวกเรานี่แนวดนตรีของพวกเราครับเป็นแนว ฟังครับฟังดิสโก้ร็อกนิดๆกลิ่นอายร็อก
ยังไงเนี่ยผมงงนะเนี่ย อ๋อครับ
arrange ของเพลงก็จะเป็น arrange เก่าๆโบราณโบราณหน่อยแต่มีกลิ่นอายของความ modern ครับ
อ๋อเป็นคำพูดที่สวยงามมากครับขอบคุณมากครับกีตาร์สมาชิกคนที่3ครับ นักร้องครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่าคุณ รู้สึกไงกับวง SMP ครับ
ก็ดีครับอยู่ด้วยมา ประมาณปีกว่าๆ ก็ดีครับ สนุกดีครับม.4 ครับจำได้ ต่อไปไปห้องอัดครับ
ยังครับ คนที่4ครับ มือกีตาร์ครับโซโล่ครับ เมทัลนี่อย่าให้ปล่อยครับอุดสายอย่างเดียวครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่าคุณมีความคิดไงกับวง SMP ครับ
เรื่อยๆเหนื่อยก็พักครับผม
โอ้ง่ายมากเลยครับขอบมากครับ
วงเรา
กีตาร์ในเป๋ามึงอะ
หาแล้วครับไม้กลองหาย
ตอนนี้เรามาสมาชิกกับคนที่5ครับมือกลองครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณคิดยังไงกับวง SMP ครับ
น่ารำคาญครับ เล่นกูดำเยี่ยเลยครับ
โอ้ขอบคุณสำหรับคำตอบครับ
กันเนี่ย
ภาคไอ้สัตว์มึงภาคไอ้มึงถามเว้ย
อะไร ถามว่าอะไร
มีมาที่6อ่ะมือคีย์บอร์ดยังไงกับ
เอ้ยอ๋อแล้ววันนี้เป็นคิดไงคิดไง
ผมก็เรื่อยๆครับ เขาเล่นอะไรผมก็เล่นครับ จิปาถะครับ
เมื่อกี้พิงคอร์ดอยู่แล้ว เจอกันในห้องซ้อมครับ ห้องซ้อม
เจอกันเทปหน้าครับ กับการซ้อมดนตรีของวง SMP Band ครับ
เฮ้ย
ใจแน่นอนครับ
เย้